สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งโชลิน คลิปนี้ก็อยู่กันกับ patch note ประจำวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ของเกม Blue Archive กันนะครับ ก็มีอัปเดต patch นะ สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ โดยกำหนดการนะครับก็จะปิดวันที่ หก สิงหาเวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองเวลาไทยนะครับ เพชรฟ้าชดเชยอยู่ที่ หกร้อย เพชรนั่นเอง ส่วนรายละเอียดคร่าวๆก็จะแบ่งเป็น สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ โดยสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมีการเพิ่มในส่วนของเนื้อเรื่องหลักองค์ที่หนึ่ง บทที่สามเข้ามานะครับ ให้เราติดตามเนื้อเรื่องเพิ่มเติมต่อนั่นเองนะครับ พร้อมกับตู้เพิ่ม rate ในส่วนของเซรีนาคริสต์มาสและก็ฮานาเอะคริสต์มาสนั่นเองที่เป็นตู้ rerun นะ ซึ่งในเมื่อตัวละครคริสต์มาสมาอีเวนต์ก็ตามมาด้วยเช่นกันนะครับ เป็นอีเวนต์ rerun นะ งานฉลองคริสต์มาสแห่งมหาวิหารของขวัญจากชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์นั่นเอง ก็มาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสอบประมวลในสัปดาห์แรกนะครับ สอบป้องกัน ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่สองก็มีตู้เพิ่ม rate ที่ rerun เหมือนกันนะครับ สามตู้ มีจิฮิโร่ มีเซนะ แล้วก็มีเนะนะครับ พร้อมกับเนื้อเรื่องกิจกรรมที่ถูกนำเข้าถาวรเป็นที่เรียบร้อย ก็คือเนื้อเรื่อง Happy Valentine จากชาเล่ภาคสนาม ความเงียบและงานฉลองของโคสกะวากาโมะ อันนี้ก็ถูกนำมาเป็นอีเวนต์ถาวรเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยในส่วนของ Grand Raid Boss นั่นเองนะ ครั้งนี้เป็นไคเดนเจอร์กลางแจ้งนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้ดีๆ เข้าสู่เนื้อหาหลักของ patch รอบนี้กันนะครับ เริ่มมาที่ตู้ rerun ทั้ง ห้า ตู้ที่เข้ามาใหม่เลยนะ เนื่องจากว่าเราไม่มีตัวละครใหม่นะสำหรับ patch รอบนี้ ตู้ rerun ในสัปดาห์แรกนะครับ ก็คือวันที่ หก สิงหาหลังอัปเดตไปจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาก่อน เก้าโมงเช้า ก็จะเป็นตู้ซีรีส์คริสต์มาสนะครับ ก็มีเซรีนาคริสต์มาสกับฮานาเอะคริสต์มาสนั่นเอง แล้วก็ถัดไปก็คือวันที่ สิบสาม สิงหาหลัง เก้าโมงเป็นต้นไปไปจนถึง ยี่สิบ สิงหาก่อน เก้าโมงเช้านะครับ ก็จะเป็นตู้ของจิฮิโร่ ตู้เซนะ แล้วก็ตู้มิเนะนั่นเอง โดยที่แต้มเลือกตัวละครเนี่ยทั้งสองสัปดาห์แยกกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ สองร้อย ในตู้คริสต์มาสไป ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเศษ keystone นั่นเอง ก็อย่าลืมใช้กันนะครับ ต่อไปมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ ก็มีการอัปเดตเนื้อเรื่องหลักองค์ที่หนึ่ง คณะกรรมการแผนงานในส่วนของบทที่สาม เข้ามาใหม่นะครับ เป็นบทเริ่มต้นนะ ร่องรอยที่ความฝันทิ้งไว้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามอ่านกันได้ในหลังอัปเดตนะครับ วันที่ หก สิงหาเป็นต้นไปเลย ต่อไปก็เป็นในส่วนของ อีเวนต์ rerun นะครับ เนื้อเรื่องกิจกรรม งานฉลองคริสต์มาสแห่งมหาวิหาร ของขวัญจากชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ ก็เปิดให้เล่น หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็มีด่าน story ให้เล่นนะครับ ด่าน quest ฟาร์มของเหมือนเดิม แล้วก็ด่าน challenge ที่เป็นแบบ ห้า ด่านแบบเก่านะ อ่า ก็มีด่านเดิน สอง ด่าน ก็ทำใจนิดนึงนะครับ นักเรียนเอฟเฟกต์พิเศษยังคงเหมือนเดิมนะครับ มีนักเรียนในส่วนของ Trinity เป็นหลักนะ จุดแรกของจุดนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมกดล้างตู้ไปเลยนะครับ ร้านค้าก็มีของให้แลกซื้อเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของจากโรงเรียน Trinity นะ พวก ซี ดี พวกสมุดพวกนี้ แล้วก็ภารกิจไม่มี quest รายวัน แต่มีเป็นความสำเร็จให้เราเคลียร์นั่นเองนะครับ รับของรางวัลประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของบันทึกกิจกรรม Happy Valentine จากชาเล่ภาคสนาม และความเงียบและงานฉลองของโคสกะวากาโมะนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ควบนะ อ่า เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ ที่ควบกับอีเวนต์วากาโมะ ถูกนำมาเก็บในอีเวนต์ถาวรเป็นที่เรียบร้อย ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาเล่นในนี้ได้นะครับ ตามนี้เลย ต่อไปมาพูดถึงคอนเทนต์หลักของเกมกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของสอบประมวลนั่นเอง ก็จะมาในสัปดาห์แรกหลังอัปเดตนะครับ ก็คือวันที่ หก สิงหาหลังอัปเดตไปจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาก่อนตีสองนั่นเอง ก็จะเป็นสอบป้องกันนะรอบนี้ โดยสนามสอบก็จะเป็นกลางแจ้งนะครับ ศัตรูเป็นเกราะเบานะ อ่า แล้วก็มีกฎพิเศษที่เพิ่ม เอช พี ของฝั่งศัตรูให้มากขึ้นนะครับ แลกกับการที่ฝั่งเราเนี่ยนักเรียน front หรือนักเรียนแนวหน้าของเราเนี่ยเพิ่มค่าโจมตีมากขึ้นนั่นเอง กับกฎอีกข้อหนึ่งก็คือเพิ่มค่าโจมตีและความเร็วการเคลื่อนที่ของฝั่งศัตรูนะครับ ก็ไปเตรียมตัวกันให้ดีๆ แล้วก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนะครับนะหนึ่งตัวเล่นสามรอบ รวมคะแนนแล้วก็รับของรางวัลประมาณนี้ ต่อไป Grand Raid Boss นะครับ ในครั้งนี้ก็มาถัดจากสอบประมวลนั่นเอง ก็คือในสัปดาห์ที่สองนะครับ วันที่ สิบสาม สิงหาหลัง เก้าโมงนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาก่อนตีสองนั่นเอง แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไคเดนเจอร์กลางแจ้งนะครับ โดยมีระดับ Torment ที่เป็นเกราะเบานะครับ หรือเกราะสีแดง คือเกราะดั้งเดิมของเขานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นชิวๆสบายๆนะครับ ใครที่เคยผ่านแล้วน่าจะง่ายๆนะรอบนี้ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับอันดับแจกตั๋วเปิดรับ สิบ ครั้ง หนึ่ง ใบ ตั้งแต่แรงบอลเลย ขอแค่เล่นให้ครบทุกสีนะครับ คุณก็ได้แล้วตั๋วเปิดฟรี อัปเดตอื่นๆที่เข้ามาพร้อมกับ patch รอบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของพื้นที่ภารกิจใหม่ เป็นพื้นที่ภารกิจ ยี่สิบห้า นะครับ ทั้ง normal ทั้ง hard เลยนะ ก็ในเมื่อด่านมาแล้วของ tier เก้าก็มาด้วยเช่นกันนะครับ มา หก ชนิดนะ สามารถฟาร์มได้จากด่านที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง ก็สามารถอัพค่า stat เพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ภารกิจใหม่ตรงนี้ก็เป็นของแจกเพชรเนาะ อ่า เพิ่มความสำเร็จใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ เป็นเครื่องย้อนความทรงจำ ห้า ก็เอาไว้ดู พี วี ห้า ของอันใหม่นั่นเองนะครับ ได้จากเนื้อเรื่องหลักนะ สามารถเอาไปประดับในคาเฟ่ได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายเรื่องของแคมเปญ แคมเปญก็จะแบ่งเป็นสองสัปดาห์ด้วยกันนะอ่าอย่างแรกเลยสัปดาห์แรกก็จะมีประกาศจับนะครับอ่า คูณสาม เข้าคลาสคูณสามเหมือนกันนะครับทัวร์โรงเรียนคูณสามด้วยเช่นกันนะอ่า แล้วก็ มีด่าน normal นะครับที่พิเศษหน่อยก็คือควบสองสัปดาห์เลย ก็คือเขากะจะให้เราฟาร์มของ tier เก้าแบบคูณสามจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับรอบนี้ถือว่าอิ่มๆไปนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับในส่วนของสัปดาห์ที่สองก็จะเป็นคำขอพิเศษนั่นเองนะครับ ส่วน เอ็กซ์ พี บัญชีคูณสองอันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือเสาร์อาทิตย์ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอัปเดตวันที่หกสิงหาของเกม Blue Archive นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปหรือจะกดสมัครเป็น Membership ก็ได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย